สวัสดีครับ นักเรียนวันนี้มาพบกับครูแอมอีกแล้วนะครับ ครูแอมจะสอนเรื่องคำเป็นคำตายนะครับ มาเรียนรู้กันเลยนะครับ ว่าคำเป็นคำตายมีการดูอย่างไรนะครับจำแนกให้ถูกต้องนะครับ ไปกันเลยครับ คำเป็นมีหลักสังเกตดังนี้นะครับ คือคำที่ประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา เช่นคำว่า ปู นา สอง คำที่ประสมกับสระอำไอ ไอ เอา และสาม คำที่มีมาตราตัวสะกดในแม่ กล กลม เกย เกิล กง หรือว่านมยวงนั่นเองนะครับ ที่เราหลักในการจำนะครับคำไหนที่ดื่มนมยวงนะครับ เป็นคำเป็นจำไว้ดีนะครับ ต่อไปนะครับคำตายมีหลักสังเกตดังนี้นะครับ หนึ่ง คำที่ผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกานะครับ เช่นคำว่า จะ สอง นะครับคำที่มีมาตราตัวสะกด ในแม่กก แม่กบ แม่กด หรือเราเรียกกันว่ากบฏนั่นเองนะครับ ถ้ากับใครเป็นกบฏต้องตายนะครับ สาม พยัญชนะนะครับ ที่มีตัวเดียว เช่นคำว่า เบาะ นะ ก็ทะ หรือแบบนี้นะครับ นั่นคือคำนั้นเนี่ยจะเป็นคำตายนะครับ มีหลักสังเกตง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ขั้นตอนการดูคำเป็นคำตายนะครับ มีสองขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ดูตัวสะกดนะครับ ว่าตัวสะกดอยู่ในนมยวงหรือว่ากบฏนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่ามด เห็นใช่ไหมครับว่าคำว่ามดมีตัวสะกดไหมครับ ใช่แล้วครับ มีตัวสะกดคือ คือดอเด็ก ดอเด็กอยู่ในกบฏแสดงว่าคำนั้นเป็นคำตายนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ถ้าเราดูแล้วคำนั้นไม่มีตัวสะกด นักเรียนต้องดูสระนะครับ นักเรียนดูสระนะครับ ว่าสระตัวนั้นเป็นสระเสียงสั้นหรือยาว ถ้าเป็นเสียงสั้นจะตาย ถ้าเป็นเสียงยาวจะเป็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากา คำว่ากานะครับ มีตัวสะกดไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ นักเรียนก็ต้องมาดูสระว่าเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะครับ สระอา เป็นสระเสียงยาว แสดงว่าคำนั้นเป็นคำเป็น อ่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องคำเป็นคำตายนะครับ นักเรียนสามารถทำกันได้ไหมเอ่ยนะครับ ถ้านักเรียนทำไม่ได้นะครับ นักเรียนต้องกลับไปอ่านไปความรู้ที่ครูให้ไปนะครับ หรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปของครูแอมนะครับ หรือไม่เข้าใจอีกนะครับ นักเรียนสามารถสอบถามครูแอมโดยตรงเลยนะครับ โดยทางไลน์ส่วนตัวนะครับ ทักไลน์มาเว็บได้เลยนะครับ ยังไงตั้งใจทำใบงานนะครับ เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม ย้ำนะครับ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามและอ่านง่ายนะครับ แล้วก็ตกแต่งใบงานด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็พอแค่นี้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ